หนึ่งในห้องอาหารจีนที่ห้ามพลาดความอร่อยอยู่ที่ชั้น สอง ของโรงแรม Miracle Grand Convention ห้องอาหารจีน DRAGON ที่เป็นตำนานความอร่อยเปิดมานานกว่า ยี่สิบห้า ปี ที่นี่มีอาหารจีนกวางตุ้งต้นตำรับและสไตล์ฟิวชั่น ตลอดจนติ่มซำสุดคลาสสิกที่นึ่งสดใหม่ทุกจาน พร้อมเลือกสรรวัตถุดิบคุณภาพ ผ่านการปรุงอย่างพิถีพิถันในห้องอาหารระดับโรงแรม
วันนี้เราก็จะมาแนะนำในส่วนของโรงแรมมิราเคิลนะครับผมก็จะมีห้องอาหารอยู่สองห้องนะครับจะเป็นเป็นประชากรแล้วก็ที่นี่จะเป็นห้องอาหารจีน DRAGON นะครับผม ก็ในส่วนของห้องอาหารจีนนะครับก็จะเปิดสองช่วงเวลาครับผมก็จะเปิดเริ่มต้นมื้อกลางวันอยู่ที่ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับถึงบ่ายสองโมงครึ่งส่วนมื้อเย็นเราจะเปิดที่ห้าโมงครึ่งถึงสี่ทุ่มครับผม ของเราก็ในส่วนก็จะเป็นอาหารจีนแบบกวางตุ้งนะครับผมก็จะเป็นร่วมสมัยด้วยแล้วก็เป็นจีนโบราณด้วยนะครับในส่วนที่จะต้องมาและจะต้องทานก็จะเป็นเป็ดปักกิ่งเป็ดปักกิ่งก็คือลูกค้าอยากมาทานนะครับแนะนำให้โทรมาจองล่วงหน้าก่อนนะครับก็ในส่วนของเมนูแนะนำนะครับเป็นเชฟ recommend นะครับผมก็อยากให้มาลองทานนะครับก็จะมีปลาหิมะอบใบชานะครับผม เชฟก็จะคัดสรรปลาหิมะชิ้นโตๆนะฮะแล้วก็จะมีซอสสูตรพิเศษนะครับจะได้กลิ่นของซีอิ๊วด้วยนะครับแล้วก็จะมีกลิ่นของใบชาอ่อนๆนะครับผมส่วนต่อมานะครับผมเชฟอยากให้ลองมาทานก็คือขนมผักกาด ผัดซอส เอ็ก โอ ครับผมตัวนี้ก็เริ่มขายแล้วครับเดือนนี้เดือนแรกผลตอบรับดีมากนะครับ ส่วนต่อมาก็จะมีติ่มซำครับผมติ่มซำที่เชฟเขาแนะนำนะครับ ก็จะมีกันเชียงปูกุ้งทอดนะครับแล้วอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดหอยเชลล์นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งที่อยากจะให้มาลองนะครับก็จะมีจะเป็นเต้าหู้หมูสับปลาเค็มนะครับตัวนี้จะเป็นอาหารจีนโบราณนะครับผมอีกตัวหนึ่งติ่มซำที่แนะนำนะครับว่าลูกค้ามาทุกโต๊ะต้องสั่งก็คือเสี่ยวหลงเปาครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อยากให้ลองมาทานนะครับ เนื้อเป็ดปักกิ่งนะครับเป็นเนื้อเป็ดทอดน้ำปลานะครับตัวนี้ก็จะเป็น signature ของที่นี่นะครับเวลาลูกค้าสั่งเป็ดปักกิ่งเสร็จปุ๊บเนื้อเป็ดเอาไปทอดน้ำปลาครับผม แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่แนะนำอยากให้ลองมาทานนะครับก็คือจะมีหมูกรอบมิราเคิลนะครับจะเป็นหมูกรอบสไตล์ฮ่องกงนะครับหนังบางกรอบนะครับผมสำหรับเดือนสิงหาคมนี้นะครับมีส่วนลดให้กับผู้ชมนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดทั้งเดือนนะครับแนะนำให้จองล่วงหน้านะครับให้มาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ห้องอาหารจีน DRAGON ได้ขึ้นชื่อว่าติ่มซำคำโต ไส้แน่น แป้งบาง มีทั้งฮะเก๋า เกี๊ยวปูนึ่ง เต้าหู้สอดไส้ ซี่โครงหมูนึ่งเต้าซี่ รวมกว่า เก้าสิบ เมนู ซึ่งห้องอาหารแห่งนี้รองรับลูกค้าได้ หนึ่งร้อย ที่นั่ง และห้อง วี ไอ พี อีก หก ห้อง บริการอย่างหลากหลายเมนูอาหารจีน รังสรรค์รสชาติที่สุดพิเศษแสนอร่อยทุกจาน เรียกได้ว่าครบเครื่องครบรสเลยทีเดียวค่ะ